สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ผมจะมารีวิว SPINNER ครับ SPINNER ที่ผมจะมีมารีวิวนี้ อันแรกเลยครับ ราคา ยี่สิบห้า บาทนะ ยี่สิบห้า บาท มาดูอันที่สองกันนะครับ ราคา ห้าสิบ บาทนะครับ ห้าสิบ บาท จริงๆอันนี้มีสองอันครับ แล้วผมเอามาให้ดูครับ นี่ครับ อีกอันหนึ่ง อันนี้จะหมุนนานกว่านี้ครับ มาดูอันที่สี่กันครับ อันนี้ครับ ราคาหนึ่งร้อยบาท อันนี้มันหักไปครับเลยเล่นไม่ค่อยได้นะ เล่นยากเลยนะครับ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ ถ้าเห็นของข้างหน้านี้รกไม่เป็นไรโต๊ะทำการบ้านผม ต่อไปอันที่ ห้าครับผม อันนี้ครับผมที่ห้า ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ต่ำกว่า เยอะกว่าอันนี้ครับ หมุนดี อันนี้ เป็นก้ามปู ไม่ได้ห้าบาทไป วันนี้ผมมีแถมอันหนึ่งนะ มันเป็น มันเป็นโยโย่ fidget spinner นะ เปิดไฟได้ครับ วิธีการเล่นเหวี่ยงครับผม เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา นี้มันไปเป็นตอนเช้า มองไม่ค่อยชัดนะผม หน้าตาโยโย่ของผม อันนี้กล่องของนี้ แล้วก็กล่องของนี้ ร้านนี้แหละอันนี้ราคาห้าสิบบาทนะคะ ห้าสิบบาท แล้วของที่ผมจะมารีวิวก็หมดแค่นี้ครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ